สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุม ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ครึ่งเดือนหลัง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ลัคนาราศีกุมเนี่ย บางคนอาจจะมีเรื่องของการหนักอกหนักใจ เรื่องของความเครียด เพราะว่าพระเสาร์ทับตัว แล้วก็เครียด เพราะว่าฟังหลายๆที่หลายๆทางพระเสาร์ทับลักมันไม่ดี แต่แอดจะบอกให้นะคะ พระเสาร์ของชาวลัคนาราศีกุมถ้าเกิดคุณฟังแอดมินมานานคุณจะรู้ว่าแอดมักจะบอกว่า ลัคนาราศีกุมช่วงระยะเวลาเนี้ยเจ้าชะตามักจะประสบความสำเร็จด้วยซ้ำไปในช่วงที่มีพระเสาร์มาทับหลัก เพราะด้วยลักษณะของชาวกุมเนี่ย ลัคนาและราศีกุมเนี่ย ราศีของคุณได้เป็นพระเสาร์ทับลักเนี่ยได้เป็นอุดมได้เป็นองค์เกณฑ์พิเศษของโหราศาสตร์ได้รับการยกเว้นในเรื่องของพระเสาร์ที่มาทับ และที่สำคัญเจ้าเรือนของคุณนั้นนะคะ เป็นเจ้าเรือนที่ เป็นเพื่อนสนิทกัน พระราหูกับพระเสาร์เขาเป็นเพื่อนสนิทกัน ดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมมักจะได้รับอะไรจากการที่มีพระเสาร์มาหา ชุดดาวองค์เกณฑ์เนี่ยจะสร้างความปึกแผ่นมั่นคง บางคนก็จะมีเรื่องของความเป็นหลักเป็นฐานมีชื่อเสียง มีเกียรติยศนะคะ ลักษณะของชาวลัคนาราศีกุมก็คือพระเสาร์เนี่ย พระเสาร์เนี่ยอยู่อยู่แบบทับหลัก เพียงแต่ว่า ลัคนาราศีกุมจะต้องลุกขึ้นมาใช้วิชาความรู้สติปัญญาของตัวเองรวมถึงเสน่ห์ของตนเอง โดยเฉพาะอย่างเจ้าเรือนเป็นพระราหูเจ้าชะตาก็มักจะต้องสร้างชื่อเสียงจากรูปโฉม จากลักษณะท่าทาง คนมักจะหลงไหลชาวลัคนาราศีกุมด้วยความคิดด้วยทัศนคติ เป็นดารงดาราในช่วงระยะเวลาที่พระเสาร์ทับหลักก็โดดเด่น ทีนี้ในจังหวะพระเสาร์ถอยเนี่ยแหละนะคะ แต่พระเสาร์ถอยเจ้าชะตายังมีพระฤหัสเป็นอุดมเกณฑ์นะคะ การที่พระฤหัสเป็นอุดมเกณฑ์ก็แสดงว่าเจ้าชะตาจะไม่ทุกข์ใจกับทุกเรื่องเลย มีสติและมีปัญญาในเรื่องของการแก้ไขปัญหา เพียงแต่ระยะเวลานี้เจ้าชะตามีความกดดันในสิ่งที่เคยทำได้ ในสิ่งที่เคยทำดี ในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ แต่พอพระเสาร์เดินถอยหลังปุ๊บเท่านั้นแหละ มีเรื่องของความผิดปกติในชีวิต มีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย มีเรื่องของการไม่กระตือรือร้น มีเรื่องของการเฉื่อยชา มีเรื่องของการไม่อยากลุกไปทำอะไรดาววินาศทับตัว มีเรื่องของความเครียดนะคะ แอดมองว่าในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีกุมบางท่านวินาศทับตัวอยู่บางคนนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การทำงาน ในแบบว่าฉับพลันอยู่เหมือนกันและบางคนก็ย้ายไปตั้งถิ่นฐานอยู่เมืองนอกเมืองนานะคะย้ายตามคู่ครองคนรักไปตอนนี้นะคะชาวลัคนา ราศีกุมนะคะ ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยจะเข้ามาอยู่ภพเรือนอริในลักษณะที่ เข้ามาเป็นมหาจักร ในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมวันที่ยี่สิบสามพระพุธเนี่ยจะขยับออกมาจากตรงนี้นะคะเข้ามาเป็นมหาจักรและราชาโชค ในเรือนปัตตานีแอดเลยมองว่ามันมีโอกาสมากที่เจ้าชะตาจะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนไปกับคู่ครองคนรักนะคะดวงของคู่ครองคนรักนั้นประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะสำหรับแอดมินอาจจะลงทุนแล้วก็ได้อะไรหรือว่าได้เปลี่ยนแปลงประเทศได้ย้ายประเทศได้ไปทำงานต่างประเทศหรือได้ไปเรียนต่างประเทศคู่ครองคนรักของเจ้าชะตานะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ มีลักษณะแบบนั้น แล้วก็ ในส่วนที่แอดจะแยกในเรื่องการงานการเงินความรักให้เจ้าชะตานั้นเรามาเริ่มต้นกันที่ การ การงานนะคะ ลัคนาราศี กุม การงานของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้มันเป็นไปตามตัวคือเจ้าชะตาเหนื่อยหน่ายรู้สึกไม่กระฉับกระเฉงแต่แอดว่าด้วยความศักดิ์ศรีของดาวองค์เกณฑ์ดาวอุดมนระเนี่ย ลัคนาราศีมังกรยังประคับประคองตัวเองไปได้ยังแช่มชื่นต่อไปได้นะคะแม้ว่าเรื่องการงานมันติดขัด มีปัญหากับผู้ร่วมงานหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือมีปัญหากับคู่แค้นซึ่งเป็นการแค้นแบบเปิดเผยตัวเนี่ยมีการทะเลาะเบาะแว้งในลักษณะที่ต้องมีคนกลางเข้ามาแก้ไขปัญหา นะคะ เจ้าชะตาอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้พูดได้เจรจาได้จัดการในเรื่องที่มีปัญหาให้มันประสบความสำเร็จไป ลัคนาราศีกุมในครึ่งเดือนหลังเนี่ย ถ้าทะเลาะเบาะแว้งจนโมโหก็ แอดมองว่ามันมันมีลักษณะของการลุกแก่โทสะอยู่ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่จะอารมณ์แรงเพราะว่ามันมีของ มันมีของพระอังคารพระอังคารเป็นอริ นะคะ อาจจะเป็นการพูดจาก็ได้ถกเถียงรุนแรง นะในช่วง การทำงานในช่วงครึ่งเดือนหลัง คือโดยปกติกุมจะไม่ค่อยพูดจารุนแรงหรือเปล่าลองคอมเมนต์ให้ดูนะคะถ้าไม่ถึงที่สุดแอดว่าช่วงระยะเวลานี้อาจถึงที่สุดละนะคะ คือมันจะมีปัญหาทั้งคนร่วมทุน คนร่วมหุ้น มันมีปัญหาทั้งลูกน้องหรือบริวารนะคะ บางทีเจ้าตาไปรับตำแหน่งใหม่ ตำแหน่งใหญ่ที่แห่งใหม่เนี่ย มันเหมือนกับลูกน้องบริวารยังไม่เชื่อมือ ยังทะเลาะเบาะแว้ง ยังแบบโต้เถียง ยังมีความขัดแย้งอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายเจ้าตาจะผ่านไปได้ แล้วเรื่องตรงนี้นะคะ จะบรรเทาเบาบางไปในช่วงของกลางเดือนสิงหาคมนะคะ อันนี้คือเรื่องหน้าที่การงานขัดแย้งกับคนในที่ทำงาน มีปัญหาแต่เจ้าชะตาก็ยังก้าวหน้าดี เพียงแต่อารมณ์ความรู้สึกและตัวตนในลักษณะที่ดาววินาศทับตัวเนี่ย มันเครียด แต่ด้วยความเป็นอุดมเกณฑ์ศักดิ์ศรีขององค์เกณฑ์ศักดิ์ศรีของอุดมเกณฑ์แอดว่าก็ยังสามารถที่จะประคับประคองตัวเองไปได้ เพียงแต่หลายๆอย่างมันไม่รื่นแบบแต่ก่อน ลัคนาราศีกุมเนี่ยแอดบอกเลยว่า ไอ้เรื่องการงาน ยังไปในแบบที่ว่ายังมีโชคยังมีลาภยังมีความสำเร็จอยู่นะ เพราะสุดท้ายแล้วดาวตัวเองเนี่ย ก็ไปอยู่ในเรือนสหัชชะ ลัคนาราศีมังกร เอ่อ ขออภัย ลัคนาราศีกุมเนี่ย ก็ยังต้อง พูด ต้องคุย ต้องแสดงความร่าเริง ต้องมีการติดต่อสื่อสาร ต้องมีการเจรจา ต้องมีการทำสัญญาอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ดังนั้นแอดมองว่าพระเสาร์ถอยหลัง ในเรือนตน ชาวลัคนาราศีกุม จะต้องมีสติในเรื่องของการพูดการเจรจาการไปติดต่อยิ่งคุณเป็นอะไร เป็นพิธีกร เป็นล่าม เป็นอะไรที่ใช้คำพูดอะค่ะ เป็นนักขาย จะเป็นซุปเปอร์นักขายอะไรก็ช่าง หรือเป็นคนที่จัดแจงอะไรต่างๆ เป็นนายหน้าแบบเนี้ย เป็นนักร้องเป็นดารา ต้องมีสติอยู่กับตัว หัดปฏิบัตินะคะ อาบน้ำแล้วก็หลังอาบน้ำตอนเย็น เจ้าตาเข้าห้องพระดู แล้วคุณจะมีเวลา ทุกครั้งที่อาบน้ำอ่ะ ยังไม่ทันจะไปนั่งเป่าผมหรืออะไร คุณเข้าห้องพักก่อน แล้วคุณจะมีเวลาในการปฏิบัติ แล้วคุณจะมีสตินะคะ การที่พระเสาร์ทับลักษณ์เนี่ย แล้วพระศุกร์เล็งเนี่ย มันจะมีเรื่องของความขัดแย้งอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเลยต้องมีสติ เพราะมันจะมีปัญหากับ เพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนคนรักคู่แค้นคู่ความคู่สัญญานะคะ ผู้บังคับบัญชา โอกาสขัดแย้งมีหมด รวมถึงเรื่องของความรักก็โอกาสขัดแย้งมีหมด เดือนนี้เลยเป็นเดือนที่ต้องวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ มีสติอยู่กับตัว จัดแจงปัญหาต่างๆ ด้วยความรู้ความสามารถตัวเอง เจ้าชะตาจะผ่านได้ เชื่อแอดมินมันไม่ใช่ว่าผ่านไม่ได้โอ แอดมินทายแบบนี้ ถ้าไม่งั้นไปฟังพระเสาร์เลยค่ะ ไปฟังพระเสาร์ถอยหลังนะคะ ในเรือนตนของชาวลัคนาราศีกุมเลย แอดทำไว้ทิ้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีกุมแอดเออทำไมการเงินมันยังโดดเด่นอยู่นะ การเงินยังโดดเด่นอยู่นะ เพียงแต่ว่าลดลดเกี่ยวกับเรื่องของสังคม ลดลดเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นจอมเปย์ในช่วงระยะเวลานี้หน่อยนะคะ ยังต้อง คือมันยังมีเรื่องของการเงินที่ จะพัฒนาขึ้นได้มากขึ้นอยู่ เพราะการเงินเนี่ยถามว่าพัวพันกับงานไหมก็พัวพันกับงาน แต่ว่าไม่พัวพันกับอารมณ์ สอดคล้องกับงานที่ยังมั่นคง แต่เจ้าชะตาต้องทำงานหนักงานเหนื่อยมากๆในช่วงระยะเวลานี้ถึงจะได้เงินทองที่สมน้ำสมเนื้อ แต่บางทีเงินทองก็มาแบบราชาโชคอะนะคะ จากสิ่งที่เจ้าชะตาน่าเอ็นดู ช่วงระยะเวลานี้ไปไหนใครก็รัก แต่เพียงแต่ว่าอารมณ์ตัวเองนั่นแหละ ให้ระวังอารมณ์ตัวเองที่มันถอยหลังแค่นั้น การเงินก็ยังเข้มแข็งอยู่ แต่เจ้าชะตาน่ะใช้จ่ายเปเงินน่ะมาก ใช้จ่ายในการเข้าสังคม ใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสารนะคะ หมดไปกับ คุณพ่อคุณแม่ หมดไปกับลูกหลาน หมดไปกับบริวารนะคะ ลัคนาราศีกุมเนี่ยเออหมดเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ สำหรับแอดมินอะ กุมบางคนก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ เพราะว่า ดาวเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคลาภยังมาเต็มอยู่เลยนะคะ ทั้งโชคลาภการเงินเนี่ยมาเต็มแล้วก็ยังดวงดีอยู่นะสำหรับลัคนาราศีกุมอะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับรายจ่ายตรงนี้ ก็ควักได้สบายยังรู้สึกมั่งมีอยู่ จะติดขัดแค่เรื่องตัวเองเท่านั้นนี่จริงๆกุมไม่เลวเลยนะไม่ไม่ไม่ร้ายเลยในดวงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างใช้สติแล้วจะผ่านไปแล้วจะแก้ปัญหาได้อะ ในเรื่องของความรักบ้าง ความรักในครึ่งเดือนหลังเป็นอย่างไรก็บอกแล้วว่ามันมีการปะทะนะคะ ความรักเนี่ยต้องการการความอดทนในการแก้ปัญหาถึงจะประสบความสำเร็จอย่างมากถ้าคุณเพาะปัญหามานานในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีการ พูดคุยกันถึงขั้นแตกหักนะคะแต่สุดท้ายแล้วแอดว่าแก้ปัญหาได้มากกว่านะเพราะพระอาทิตย์หรือว่าเจ้าเรือนปัตตานีนี่อยู่ในภพเรือนอริในลักษณะที่เป็นมหาจักร เจ้าชะตาบางคนนะคะอาจจะมีเรื่องของคนรักเก่ากลับมาสำหรับคนโสดนะคะ ได้พบเจอคนที่ฐานะค่อนข้างดีร่ำรวยนะ แต่ก็เจ้าอารมณ์อยู่นะคะถ้าพบเจอในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็พระศุกร์ก็ถอยหลังด้วยนะมีโอกาสแต่งงแต่งงานโยกย้ายตามคู่ครองคนรักไปอยู่ในภูมิลำเนาเขาห่างไกลจากบ้านเราประมาณอย่างเงี้ยค่ะนะคะส่วนคนมีคู่ คนมีคู่ก็ได้รับการเปย์หรือตัวเองก็เปย์เขานะคะช่วงระยะเวลานี้ก็เปย์ให้คู่ครองคนรักเปย์ให้คนรักนะคะ อ่าเปย์ให้เด็กๆที่เข้ามามีเสน่ห์ไงช่วงระยะเวลานี้มีเสน่ห์ด้วยเงินทองชาวลัคนาราศีกุมนะคะก็ลดลดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินลงมาหน่อย ในส่วนอื่นๆที่ต้องระวังในส่วนอื่นๆที่ต้องระวังของลัคนาราศีกุมนะคะ ระวังอารมณ์เพราะว่าในเรือนปัตตานีเนี่ยผู้ใหญ่เข้ามาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของเจ้าตามมากเลย ดาวผู้ใหญ่ก็ถอยหลังด้วย ถอยหลังไปไหน ถอยหลังเข้าไปในเรือนอริเจ้าชะตาอาจจะต้องแก้ไข นะคะ เก็บกวาด ในสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำไว้นะคะ จัดแจงเก็บกวาดทำความสะอาดในสิ่งที่เขาทำไว้รู้สึกว่า ตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ได้รับ นะคะ ทั้งงานใหม่ ทั้งงานเก่าจากผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามา มันก็เหนื่อยหน่อย อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังระวังอารมณ์ ระวังความเครียดพวกเนี้ย นะ สุขภาพล่ะ สุขภาพระวังการเจ็บ อ่า ความแปรปรวนทางอารมณ์ การเจ็บไข้ได้ป่วย การเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคตาตัวร้อน แล้วก็โรคทางสายตา อ่า เจ็บตา พวกนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเจ็บตาด้วยเหตุการณ์อันใดก็คือพระอาทิตย์นั่นแหละนะคะ ระวังจะเป็นเรื่องของการต้องเจ็บก่อนแล้วถึงจะได้รับโชคลาภความสำเร็จ เอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีกุมทิศทางชีวิตค่อนข้างดีในครึ่งเดือนหลัง แค่มีความอดทนในเรื่องของอารมณ์ให้ดี ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักผู้บังคับบัญชาผู้ใหญ่ที่เข้ามาวุ่นวายในเรื่องหน้าที่การงานของเจ้าชะตา ประคับประคองเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินนิดหน่อยนอกนั้นทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น แม้ดาวพระเสาร์จะถอยหลังก็ตาม เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ